ไม่ค่อยได้เลย วันนี้ได้เขียดน้อยมากดอกนี้ สวยงามมาก เดี๋ยวตัดเอาแบบนี้เลย ดูข้างล่างดิ โอเค เอามีอีก มีอีก มีลูก มีลูกด้วย ว้าว อันนี้ขนาดกำลังพอดีเลย เหมือนแอนยากับฟายาเลยนี่ โอเค โอเค
สวยมาก
สวยมากค่ะ วันนี้เข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ วันหยุดค่ะ เจอดอกแรก ไม่ค่อยมีเลยวันนี้ นี่ดอกแรกของวันนี้ อ้าว แอนยาเจออะไร ว้าว อู้ อุ้ย ดอกสวยมากเลยลูก
Og den er helt hård sådan.
แล้วลูก อ๋อ น้องอย่าปาดขาออก ยังเจออยู่ ยังเจออยู่
What did I go?
อันนี้คือดอกที่สอง อันนี้บอก what den er god.
Ja.
อ๋อ ทำไมมันตัวใหญ่จังเลยอ่ะ อ๋อ สวย ไม่ใช่ตัวเดิมที่เราจับได้วันนั้นเหรอลูก น่าจะเป็นตัวเดิมที่จับได้วันนั้น วันนี้เห็ดไม่มี มันก็จะเข้าเดือนเนี่ย มันตรงนี้มันก็เดือนตุลาแล้วเนาะ มันก็
Wow,
เห็ดก็ค่อยๆที่จะ
Den er tyk.
เริ่มห่างออกไปเรื่อยๆ ไม่ค่อยมีเห็ดแล้วนะคะ <laughs> สนใจกบแทนแล้วกัน เขียด เขียดตะปาด เออ วางไว้ตรงนั้น วางไว้ วางไว้ ให้ดูสิลูก เขียดตะปาด ป๊าด ตัวใหญ่แท้ นี่ไง วันนี้มาเจอเห็ดอันนี้นะคะ วันนี้เห็ดที่เราต้องการก็คือเห็ดนี่นะ ที่นี่ภาษาเดนมาร์กจะเรียกว่า skørhat มันเป็นคล้ายๆ เห็ดบ้านเราเลยนี่ นี่มันจะมีสีเขียวแบบนี้ แล้วมันก็จะมีสีนี้นะคะ นี่ ช่วงนี้กำลังออกเลยนะคะ skørhat รสชาติอร่อยมาก อุ้ย อัญญาเจอเหรอลูก นี่นะคะ นี่อีกดอกหนึ่ง เก็บไปเยอะๆ skørhat
Den er meget flot.
โอ้ โอ้ ไหนดูดิ
Det sidder godt fast.
Ja. คือดึงยาก ว้าว จิตตี้อย่าไปเอา อย่า นี่ อ่ะ ใส่ลูก นี่อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งมันกำลังสิออก เห็นบ่ นี่ อันนี้ก็เป็นเห็ดแดงนะคะ เราจะถกให้ดู แต่อันนี้เราไม่เอานะ เพราะว่าไม่นิยม อันนี้มันจะไม่ค่อยอร่อย แล้วมันก็จะมีเห็ดคู่แฝดที่คล้ายๆกันด้วย ก็เลยไม่เก็บสีแดงนะคะ เราจะเก็บแต่สีม่วงๆเขียวๆ อันนี้เอาไว้อย่างนี้ อันนี้เหมือนเห็ดแดงบ้านเราเลยนะ คนภาคอีสานจะรู้ว่าเห็ดแดงเป็นยังไง วันนี้เด็กๆก็ขยันเหมือนเดิม โอ้วันนี้เจอเห็ดแก่เยอะเลย อันยามาดูนี่ อันนี้ก็เห็ดแก่นี่เห็นไหม อุ้ยอันนี้เห็ดแก่ แต่มันก็ยังไม่แก่มากนะนี่ เอาบ่วะ อุ้ยอันนี้เห็ดแก่เหมือนกันนะเนี่ย แต่แม่ไม่เอาหรอก อันนี้มันเป็นเห็ดผึ้งแม่มด เห็ดผึ้งแม่มดนี่แม่ไม่เอาหรอกแม่ไม่อยากได้ อันนี้ป่าที่สองมาเจอเห็ดเฒ่านะคะ รู้สึกว่าคนจะไม่ค่อยมา เห็ดมันถึงได้แก่ขนาดนี้ เห็ดผึ้งหวานไม่ค่อยออกแล้วมันออกเห็ดอันนี้แทน นี่ ป่าที่สองก็มีนะคะ ป่าที่สองก็มี ดอกหนึ่ง ดอกสอง เออ ถ้ากิฟตี้ก็ไม่ต้องไปจับนะลูก โอ้ดูดอกนี้ สวยงามมากดอกนี้ สวยงามมาก เดี๋ยวตัดเอาแบบนี้เลย ดอกนี้ไม่มีแมงมากินแต่เริ่มมีนี่หอยทากเริ่มมาแล้ว สวยมาก โอ้ได้กบอีกแล้ว เอากบเขียดสองตัว <laughs> เอาไหนดูได้ลูกไหนไฟได้เลย วันนี้ได้เขียดหน่อย จับแล้วก็ปล่อยนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเขาหรอกจับแล้วก็ปล่อย ไม่กลัวเหรอไฟอะน้องไฟไม่กลัวเหรอแวดีเดียว
Frø.
กบไปเขียดพูดสิเขียด
เขียด
เขียดน้อย เขียดน้อยเนี่ยพูดที่เขียดน้อย <laughs> อู้นี่แม่เห็นเห็ดอีกดอกหนึ่งเหลือบมาตรงนี้เห็นเห็ดอีกดอกหนึ่งเอ้ยนี่ เห็ดเนี่ยมีดอกหนึ่ง
Wow, det er flot.
เนี่ยมาเก็บหนึ่งสองตรงนี้มีสองดอกนี่สวยๆเลยค่ะ นี่ก็ใช่สองดอกนั้นก็ใช่
Så kan du tage det der så.
เนี่ยเก็บเก็บเก็บ
Åh nej.
ว้ายอันยา
Oh, that one.
โอ้ไม่เอา
Hovedet.
ขยันจริงๆ สองสาว
Okay.
โอเค นี่ อันนี้ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่มาก เอาดึงขึ้นไปอ่ะ ดูข้างล่างดิ โอเค เอา มีอีก มีอีก มีลูก มีลูกด้วย <laughs> โอเค แล้วก็ อันนี้มีอีกใช่ไหม ว้าว อันนี้ขนาดกำลังพอดีเลย เหมือนแอนยากับฟายาเลยนี่ โอเค โอเค
สวยมาก
สวยมากค่ะ ได้เกือบเต็มตะกร้าแล้ว เมื่อกี้เจอพี่คนไทย ที่เห็นเกือบเต็มกระแป๋งนี่ไม่ใช่เก็บเองนะ พี่คนไทยเขาให้มานะคะ
Hvor er det her?
มันกำลังออก อันนั้นไม่เอาลูก โอ้ อันนี้ก็ดอกบักใหญ่หนึ่ง อ่ะ เก็บ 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 ว้าว
Ups.
มันใหญ่อย่างงี้ อันเนี้ย <laughs> สวยมาก
สวยมากค่ะ
อันนี้มันเรียกเห็ดอะไร เห็ดอะไร
เห็ดอีแม่
เห็ดอีแม่ <laughs> เห็ดอีแม่ เพราะว่าแม่ชอบไง โอเค เห็ดหน้าแหล่ อันนี้ดอกบาน อันนี้ดอกเล็ก น้องแพรเก็บขึ้นเลย เก็บ โอ้
Det hoppede på mig.
เอานะคะนี่ลูกละ ก็ได้ เอาเก็บแล้วนะ เอา โอเค เฮ้ย
Du må ikke fange mig, Freja.
เนี่ย อุ้ย <laughs> วันนี้มีเจอทั้งเห็ดแล้วก็เจอทั้งกบทั้งเขียดนะ โอ้ เขียดเยอะจริงๆ เลย
Må jeg?
แม่ไม่เอานะเนี่ย ดอกนี้มันเฒ่าไป ถ้าเก็บก็เก็บ แต่ก็เก็บแล้วก็เอาทิ้งไว้ตรงนี้แหละ ไหนดูสิ เห็ด
เห็ด
เห็ดอะไร เห็ดเผิ้งหวาน
เห็ดเผิ้งหวาน
<laughs> โอเค ว้าว ว้าว อ่ะ วันนี้เราได้เต็มกระแป๋งเลย มีแต่เห็ดสวยๆ เลยนะคะ มีแต่เห็ดยี่ห้อนี้เลย ตามเรากลับบ้านไปดูวิธีการทำซุปเห็ดกันนะคะ ซุปแบบอิสานนะคะ
Mor, når du lige vil Er det ikke? Nej. Du må plukke den.
Mig?
Mm.
Der er en lille en. Åh nej.
เอาใส่ตะกร้า จ้าพี่น้องจำได้ไหมสมัยก่อนเมื่อปีที่แล้วนะคะสองสาวเขาจะแย่งกันเก็บเห็ดนะคะ คนพี่เจอคนน้องไม่เจอก็โกรธกันนะ เวลาเข้าป่าเก็บเห็ดแม่ก็จะได้ยินเสียงทะเลาะกันตลอด แต่มาปีนี้พี่น้องสองสาวโตขึ้นมากนะคะ น้องฟายาก็รู้ความมากขึ้นเข้าป่าเก็บเห็ดปีนี้แม่ไม่ปวดหัวเลยนะ แม่สบาย เพราะว่านอกจากจะไม่ทะเลาะกันแล้ว ความสามารถในการหาเห็ดก็เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ มีความชำนาญมากขึ้นเวลาหาเห็ดบางทีแม่จะชอบน้ำตาไหลแล้วมันก็จะมองไม่เห็นเห็ดใช่ไหมเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่น้อง แต่มีสองสาวไม่ต้องห่วงนะคะ เจอทุกดอกนะคะ พวกเราถึงได้เห็ดกลับบ้านมาเยอะทุกครั้ง นี่ก็เป็นความสุขของพวกเราเลยนะพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดหาจับเขียดเล่นเด็ก ๆเขาก็จะมีความสุขมาก แล้วก็จะเชื่อฟังทุกอย่างถ้าแม่ให้มาด้วยนะคะ ค่ะส่วนเห็ดวันนี้ก็คือเห็ดที่เห็นนี่นะคะ ภาษาไทยมันไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ถ้าเป็นเห็ดก่อแดงหรือว่าเห็ดน้ำหมากบ้านเราแถวทางภาคอิสานมันก็จะออกสีแดงกว่านี้เนาะแต่เห็ดที่นี่มันก็จะเป็นสีม่วงๆเขียวๆปนกันนะคะ แต่มันก็เป็นเห็ดกินได้นะในตำราก็จะมีบอกด้วยนะคะ แล้วมนก็กินหลายครั้งแล้วแล้วก็อร่อยมาก เห็ดชนิดนี้มนชอบมากกว่าเห็ดผึ้งหวานอีกนะพี่น้องนะ เด็กๆถึงเรียกว่าเห็ดอีแม่นะคะ ส่วนวันนี้มาถึงบ้านก็มาล้างทำความสะอาดเมนูวันนี้ตอนแรกก็คิดว่าจะเอามาแกง แล้วก็เปลี่ยนความคิดว่าโอ้เดี๋ยวทำเป็นน้ำพริกดีกว่านะคะ คิดไปคิดมาอบดีกว่าพี่น้องอบไว้ก่อนแล้วค่อยมาทำน้ำพริกทีหลังนะคะ วันนี้เหนื่อยแล้วนะคะ ส่วนวิธีการอบเห็ดมนก็จะใช้ไฟประมาณ 180 องศานะพี่น้อง เน้นให้มันสุกนานๆ ถ้าไฟแรงกว่านี้ก็กลัวว่ามันจะไหม้ก่อนนะคะ ส่วนเวลาก็ไม่ได้จับนะ แต่จะดูออกว่าเวลาเขาเริ่มสุกเห็ดเขาจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้มนก็จะอบโรยเกลือแล้วก็โรยรสดีนิดหน่อยนะคะ วันนี้อบพร้อมกันทีเดียว 3 ถาดเลยนะ นี่ก็คือเห็ดที่เราได้มาทั้งหมดวันนี้นะคะ ทำทีเดียวให้มันเสร็จไปเลย ตอนอบนะคะ น้ำเห็ดเขาจะออกมาเยอะมาก พอสุกแล้วหน้าตาเห็ดก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ มนไม่รอให้น้ำแห้งจนหมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใช้เวลาเยอะมากนะคะ รสชาติอร่อยเหมือนเห็ดนึ่ง ทานพร้อมกับแจ่วก็อร่อยนะคะ หรือถ้าเป็นเมนูน้ำพริกนะคะ ก็จะเอาเห็ดเนี่ยไปคั่วกระทะให้หอมอีกสักหน่อย คั่วพริกคั่วหอมกระเทียม แค่นี้ก็เอาไปตำน้ำพริกได้แล้วค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องอิสานเดนมาร์กนะคะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราอิสานเดนมาร์กด้วยนะ ขอบคุณค่ะ